สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็อยู่ใน Pet Simulator อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่ตลาดเทรด แล้ววันนี้เรามีภารกิจตามหาสัตว์เลี้ยง Exclusive ที่เอาไปแลกใน Huge Add-on ได้นะคะ แล้วเราก็จะเอามาประมูลกันค่ะ ไม่รู้ว่าเราจะประมูลได้สักกี่บาทนะคะ เรามาลองดูกันเลย ตอนนี้นะคะเรามี Exclusive บางตัวที่ไม่ได้ใช้อยู่บ้างนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะมาตามหาสัตว์เลี้ยง Exclusive กันนะคะ มาดูกันว่าที่นี่เขาจะมีขายอะไรบ้างนะ ไปดูกันเลยค่ะ ตลาดแห่งนี้นะคะ ก็ส่วนใหญ่ตอนนี้นะคะ ไม่ค่อยมีสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ขายแล้วนะ มีแต่สัตว์เลี้ยงตัวเล็กๆ แล้วก็เป็นสัตว์เลี้ยง Exclusive นะคะ มาดูกันเลยว่าที่นี่เขาขายอะไรบ้าง เราจะซื้อสัตว์เลี้ยงที่เป็น Companion สอง เท่านั้นนะคะ เพราะว่ามันจะคุ้มกับการเอาไปแลกง่ายขึ้นค่ะ อย่างเช่นตัวนี้ซื้อเลย หนึ่งตัว หนึ่งจุดหนึ่ง billion นะคะ ตอนนี้ราคาก็อยู่ประมาณนี้แหละค่ะทุกคน อาจจะขายแพงไปหน่อยนะคะ แต่ว่ายังพอซื้อได้อยู่นะคะมีสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ด้วยนิดหน่อย น่าจะมีประมาณนี้นะคะทุกคน งั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนตลาดกันเลยนะคะ นี่มาแล้ว น่าจะไม่ใช่ที่เดิมนะคะ อ่า มาดูกันนะคะ จะมีหรือเปล่าสัตว์เลี้ยง Exclusive นะ อู้อู้อู้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้มีบ้างนะคะ นี่ Companion สอง อันนี้ก็ Companion สองนะคะอ่ะเดี๋ยวซื้อเจ้าหมาตัวนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูที่ Pro Server ดูนะคะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่กันทั้งนั้นเลยอ่ะ ไม่ค่อยขายสัตว์เลี้ยง Exclusive นะคะ แต่ก็ไม่แน่นะ อาจจะมีก็ได้ โอ้โห ที่นี่ก็คึกคักเหมือนเดิมนะคะ อ่า อู้อู้เจอแล้วเจอแล้ว สัตว์เลี้ยง Exclusive ตรงนี้ก็มีนะ ว้าว มาแพงอยู่นะคะ กลับไปที่ตลาดปกติกันเลยดีกว่า เฮ้ย ทุกคนคะ เขาบอกว่าจะมีอุกกาบาตมาค่ะทุกคน เฮ้ยตื่นเต้นมาก ทันไหมเนี่ย ทันไหมเนี่ย เฮ้ย ทุกคนมาอยู่รวมกันตรงนี้นะคะ โอ้ย มาแล้ว อยู่ตรงนั้น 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 <laughs> มาทันอุกกาบาตอันเล็กด้วยค่ะ เย้ <laughs> มาอันเดียวเหรอ โอ้ เก็บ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  ว้าว ได้อะไรบ้าง ได้อะไรบ้าง โอ้ ได้เป็นน้ำยานะคะ แล้วก็เพชรนิดหน่อย <laughs> โอเค ประมาณนี้เอาเอาเหลืออีกอันนึง เข้ามาในเซิร์ฟก็เจอพอดีเลยนะคะ เกือบมาไม่ทัน เหมือนว่ามันจะมาแบบบางทีก็จะมาสองลูกนะ เราต้องแอบเปิดดูเรื่อยๆนะคะ ไม่ทันดูตอนมันตกอีกแล้ว อุ้ยมาอีกแล้ว ที่ไหน Volcano ตื่นเต้น Volcano อยู่ไหนอะคะทุกคน นี่เจอแล้วเจอแล้ว จะทันหรือเปล่า จะทันมันหล่นลงมาไหม เฮ้ย เฮ้ย มาแล้ว เฮ้ยกำลังหล่นลงมากำลังหล่นลงมาพอดี โอ้โห มันลงมาแรงเกินไปหรือเปล่าเนี่ย เย้ ได้มาแล้วค่ะ ได้เป็นอันเล็กเหมือนเดิม วันนี้ได้ดูอุกกาบาตหล่นลงมาด้วยนะคะ สนุกจังเลย โอเคค่ะทุกคน น่าจะหมดแค่นี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่ตลาดกันอีกรอบนะคะ มีอะไรขายบ้าง จะมีคนขายถูกๆไหมอะ โอ้โห ทุกคนนี่ อยากได้อะ เจ้าตัวนี้นะคะ เจ้า Comet Agony นะคะทุกคน ขายที่เจ็ด billion น่ะ ขายขายถูกกว่าตัวเมื่อวานอีกแน่ <laughs> แต่เขาได้กันเป็นหมื่นแล้วนะคะ แต่ทำไมเราไม่ได้สักตัวเลย แต่คิดว่าเดี๋ยวอีกสักหน่อยก็น่าจะราคาถูกกว่านี้นะ มันมี Exclusive บางตัวนะคะที่แลกกับตู้ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องคอยระวังนิดนึงนะ โอ้ มาแล้วค่ะ ไหนพอจะมีสัตว์เลี้ยง Exclusive ขายบ้างไหม โอ้ทำไมเรามองไม่เห็นซุ้มเลยเนี่ย แย่ละสิคะ อุตส่าห์มาที่นี่ทั้งทีนะคะ ไปกลับกลับกลับ มาอีกแล้ว ที่ Forest ค่ะ ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะคะ เขาบอกว่ามันอยู่แถวนี้เอ๊ะ มีคนเก็บไปแล้วแน่เลยอ่ะ อ๋อนี่ไงเจอแล้ว อ้าหล่นลงมาแล้ว ทันหรือเปล่า <laughs> รอบนี้ก็ทันนะคะ โอ้โห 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 เก็บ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 อื้อหือ เยอะเชียวรอบนี้ <laughs> นี่ มาดูที่ตรงนี้กันนะคะ ไม่รู้ว่าจะขายเท่าไหร่นะ โอ้โห เจ้าตัวนี้ขายแอบแพงนะคะ น่าจะเป็นเพราะว่าเป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ด้วยแหละ เขาก็เลยขายแพงกันนะคะ โอ้ ตรงนี้ไม่มี Exclusive ขายสักตัวเลย โอ้โห สวยจัง เจ้า Comet Agony นะคะ โอ้ แต่ว่าขายราคาแพงมากเหมือนกันนะคะ สวยจัง โชคดีมากๆเลยนะคะเนี่ย เฮ้ย ทำไมเขาโชคดีจังเลยคะ เดี๋ยวเราไปหาตังก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะมาซื้อทุกตัวเลย คอยดูสิ โอ้ มีตัวนี้ด้วยค่ะ อันนี้นะคะ Companion สาม ขายสาม billion เนี่ย ก็ยังพอถูไถนะคะทุกคน น่าจะได้ทั้งหมดเลยนะคะ ซื้อเลย ราคาแพงกว่าปกติแต่ว่าก็โอเคไม่แย่มากนะคะ มา ไปดูที่อื่นกันบ้างนะคะ ว้าว อุ้ย ห้องเดิม ขายสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่กันเต็มเลย อุ้ยนี่มี Exclusive ตรงนี้บ้างนะคะ นี่สัตว์เลี้ยงที่เป็นสองแต้มเนี่ยโอเค มีอีกไหมมีอีกไหมสัตว์เลี้ยง Exclusive อยากได้ อู้นี่ไงเจอแล้ว โอ้โห ขาย สองจุดห้า สาม อื้อหือ กับราคาตัวเมื่อกี้ก็คือแรงมากนะคะ แรงจนเกินไป เกินรับได้เลยอะ่ะ มาดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้มี ตรงนี้มี อ่า ได้หมดเลยนะคะ ทุกตัว ซื้อได้หมดเลยค่ะ ซื้อเลย ซื้อเลย ไอตัวที่ขายถูกก็ไม่ค่อยจะมีแล้วนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่านะ ว่าตอนนี้เรามี Exclusive อยู่กี่ตัวนะคะ เดี๋ยวลองไปรวมคะแนนดูกันเลยนะคะ นี่มารวมที่ Huge Add-on นะคะ ดูว่าเรามีทั้งหมดกี่คะแนนแล้วนะคะ รวมกับของเดิมที่เรามีอยู่นะคะ เฮ้ย ใกล้แล้วค่ะทุกคน อีกประมาณ สิบ แต้มนะคะ ก็ได้แหละ ไป หาซื้อกันต่อนะ จะมีใครใจดีขายสัตว์เลี้ยง Exclusive ราคาดีๆบ้างไหมเนี่ย อ่า คนนี้ได้ คนนี้ได้ โอเค สอง Companion นะคะ นี่สอง Companion หนึ่งจุดห้า ราคาดีมาก ซื้อไปซื้อไปเจ้าฟลอปป้านี่ไม่แน่ใจนะคะว่าจะได้หรือเปล่านะ ต้องลองดูนะคะ ไปดูก่อนนะคะว่าเจ้าฟลอปป้าเนี่ยเข้ามาในนี้ได้หรือเปล่า อ้าว ได้ได้ได้งั้นซื้อเลย เฮ้ย ลงทุนเกิน สามสิบ billion แล้วค่ะ แย่ละสิเรา เพราะมันหายากมากๆอะนะ ไปรวมดูกันนะคะว่าตอนนี้เราเหลืออีกกี่แต้มนะคะ เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราลงทุนไปประมาณ สามสิบ billion นะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูซิว่าเราจะขายได้สักเท่าไหร่ เราจะเอาไปประมูลได้สักเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามารวมสัตว์เลี้ยงกันก่อนเลยนะคะ นี่ โอเคละค่ะ ครบแล้วนะคะ ห้าสิบ point นะคะทุกคน มา เรามาลองดูกันเลยนะคะ ได้มาแล้วเรียบร้อยนะคะ เย้ มาดูราคาประมูลของเจ้า Huge Machine เองนะคะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ สี่สิบหก billion นะคะ เราจะลองมาเปิดประมูลอยู่ที่ราคาแค่ต้นทุนของเรานะคะ แค่ สามสิบ billion นะคะ มาดูกันนะคะว่าเราจะได้กำไรหรือจะขาดทุนค่ะ ไปกันเลย ตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นมากเลย มาแล้วค่ะทุกคน เจ้า Huge Machine เองนะคะ มาดูสิคะว่าจะมีใคร bid อู้มาแล้วค่ะทุกคน มาแล้ว bid ที่ราคา สามสิบ billion นะคะ ไม่ขาดทุนแล้วค่ะทุกคน จะมีใครสู้อีกหรือเปล่า ไหนๆจะมีคนสู้อีกไหม หุย จะมีใครสู้อีกหรือเปล่า ราคาประมูลเขาอยู่ที่ สี่สิบหก เลยนะ มันจะไปถึง สี่สิบหก หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ อย่าบอกว่าจะจบที่ตรงนี้นะ สิบ วินาทีสุดท้าย โอ้ยจะมีใครประมูลหรือเปล่า เฮ้ย ไม่มีจริงเหรอ <laughs> โอ้โห เย้ ปิดประมูลไปนะคะในราคา ยี่สิบแปดจุดห้า billion เหรอ ทำไมเขาบอกว่าเราขายแค่ ยี่สิบแปดจุดห้า billion อ่ะจริงป่ะ เอ้ยจริงด้วยอ่ะ <laughs> โดนหักค่านายหน้าไปแน่เลย โอเคค่ะทุกคนขาดทุนไปประมาณ สอง billion นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> สนุกดีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่คิดว่าจะขาดทุนนะคะทุกคน คิดว่าจะได้กำไรแน่ๆ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ